เทคนิคการบวก เลขยกกำลังยกกำลัง 1,000 ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ <laughs> โอ้โห อันนี้มันเป็น ข้อสอบม.4 ที่แบบ ดูสัมผัสแรกแล้วน่ากลัวมากนะฮะนะ4กำลังพันนะฮะก็คูณกันไปเลยนะฮะ วันหนึ่งก็ไม่เสร็จนะฮะ วิธีการนะครับก็คือมันจะต้องใช้สูตรอะไรครับนะ มอต้นรู้สูตรนี้ไหม สูตรนี้เรียกว่าผลอะไรครับผลต่างกำลังสอง ต้องรู้ ผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองคืออะไรครับก็ใช้สูตรอะไรครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีสูตรว่าหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนี่นะฮะก็กลายเป็นอะไรครับหน้าคือ a หลังคือ b นะครับหน้าคือ a หลังคือ b นะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ a บวก b คูณ a ลบ b ลองจัดรูปก่อนนะครับ นะ a กำลังสองลบ b กำลังสองนะครับโอเคค่อยๆจัดรูปใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะอดทนนะอดทนรอความสำเร็จนะฮะ a ของเราคือ4ยกกำลัง 1,000 บวกกับ4ยกกำลังติดลบ 1,000 บวกกับ b b คือใคร b คือ4ยกกำลัง 1,000 มาลบกับใคร4ยกกำลังลบ 1,000 โอ้โหอันนี้แค่วงเล็บแรกนะฮะคูณกับวงเล็บที่2ไว้เห็นข้างล่างแล้วกันนะมันทัดมันตกนะฮะ โอเค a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  ลบ b นะ a ลบ b a คืออะไร4ยกกำลัง 1,000 มาบวกกับ4กำลังลบ 1,000 ลบด้วย b b คือใครครับ b คือ4กำลัง 1,000 นะครับ ลบด้วย4กำลัง 1,000 ลบกับ4ยกกำลังติดลบ 1,000 โอ้โหนะฮะ วงเล็บแรกมีใครตัดกันไหมอ๋อเห็นแล้วเนี่ยเห็นนะ2 4กำลังอะไรครับเนี่ย4กำลังลบ 1,000 ใช่ไหมตัวนี้ฮะเหมือนกันใช่ไหมมันติดลบนะฮะ นะหักกันไปเปี้ยงหาย คำตอบเหลืออะไรฮะ เหลือ4กำลัง 1,000 กับ4กำลัง 1,000 คูณกันได้2คูณกับ4กำลัง 1,000 ครับวงเล็บแรก วงเล็บที่2นะครับอันนี้ลบคูณบวกได้ลบนะลบ4กำลัง 1,000 ใช่ไหมฮะ ลบคูณลบเป็นบวก4กำลังลบ 1,000 นะฮะ มีใครตัดกันไปดีอ๋อเห็นไหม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 4กำลังพันลบ4กำลังพันหาย เหลืออะไรฮะ4กำลังลบ 1,000 4กำลังลบ 1,000 2อันก็คูณ2โอ้โห โล่งเลยนะฮะ2คูณ2ได้4นะ4กำลัง 1,000 คูณกับ4กำลังลบ 1,000 ก็เลขฐานเหมือนกันนะครับเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน 1,000 ลบ 1,000 ก็เลยกลายเป็น0 4กำลัง0ก็มีค่าเป็น1 1คูณอะไรก็แล้วแต่ตอบตรงนั้นตอบเลข4นั่นเองโอเค